สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีได้จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ให้แก่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการครับ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดสิงห์บุรีครับได้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพด้านการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับศูนย์ราชการซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นที่ห้องประชุมขุนสารพันเรืองชั้นที่ 5 ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีตามโครงการสร้างการรับรู้นโยบายหน่วยงานภาครัฐเอกชนนโยบายการพัฒนาจังหวัดสู่ประชาชนตามที่นโยบายของทางผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีต้องการให้หน่วยงานราชการสามารถเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของหน่วยงานและนโยบายการทำงานของแต่ละหน่วยงานให้กับประชาชนได้รับทราบและเข้าใจเพื่อให้เกิดความร่วมมือที่ดีในการทำงานนะครับ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้จะแบ่งเป็น 2 รุ่นรุ่นละ 35 คนนะครับมีการให้ความรู้ทางภาคทฤษฎีและการปฏิบัติการรวมกลุ่มปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อให้เกิดทักษะและเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีเป็นวิทยากรร่วมในภาคปฏิบัตินี้ด้วยครับ